สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> พาดูหลุมเลนครับผม ขุดหลุมเลนหลุมแรกปีหกสี่นะครับไลฟ์สดให้ดู นะครับ นี่ดูกัน นะครับ งานหลุมเลนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บงาน นี่ เดี๋ยวพาเดินไปชมเด้อ โอ้เสียวเสียวเสียว เดี๋ยวพาไปชมผลงานครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ขึ้นสะพานยอเด้อนะครับขึ้นสะพานยอมาชมนะครับ เดี๋ยวเก็บงานแล้วนะครับเดี๋ยวพักเที่ยงนะเดี๋ยวไปเดินชมนะครับ ผลงาน สองหลุมนะครับโอ้ อันตรายพี่น้อง ระวังระวัง โอ้ โอ้ ไหน ชมผลงานนี่ครับสองหลุมนะครับวันนี้เช้านี้ เก็บไปสองหลุมแล้วครับ นี่ เก็บไปสองหลุมแล้ว นี่ โอ้ สวยครับหลุมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแปดเมตรนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วหลุมนี้นะครับ ก็เหลือเก็บงานด้านข้างนะครับ เดี๋ยวก็ทอยดินไปแล้วนะครับ นี่ทอยไปแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือเข้ามาเก็บงานนะครับตอนนี้ก็ทอยดิน ส่วนเกินนะครับไปไว้ฝั่งเดียวกันกับงานตะไลคันบอนะโน่น ไปแล้ว โอ้ แป๊บเดียวนะ โอ้เนี่ย แป๊บเดียวครับ โอ้ดึงสโลปอยู่สองรอบ เสร็จแล้ว โอ้ลูกค้าเห็นลูกค้าชอบเลยแบบนี้นะครับ โอ้ ดึงไม่ยากเลย สำหรับพี่เดียว แป๊บเดียวเสร็จเลย โอ้สองหลุมแล้ว นะครับเดี๋ยวไปไปดูอีกหลุมนั้น เดี๋ยวรอพักเที่ยงพอดี ไปดู ร้อยสี่ จัดจ้าน กำลัง ไปไปไป เดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เนี่ยงานฉีกคันตากไว้โอ้ ตากไว้ยิ่งนึกว่าทำถนนโน่น โอ้ โอ้ โอ้พี่พี่ทำถนน คันใหญ่เลย เนี่ยดินเปียกเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย ดินเยอะนะขนาด นิดเดียวเนี่ย แห้งจริงนะครับเนี่ยแห้งเลย ก็ช่วยได้เยอะเลย ตากไว้ โอ้ ไหนเวลาอ๋อ พักเที่ยงแล้วครับผู้ชมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พักเที่ยงแล้วแล้วนาทีครับเดี๋ยวหยุดแล้วนะครับเลิกแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปดูหลุมนู้น อีกหลุมหนึ่งนะครับจะพาไปดูพาไปดู เสร็จแล้วพักเที่ยงแล้ว นี่นี่ เดี๋ยวพามาหลุมอีกหลุมวันนี้เช้ามานี่กินไปสองหลุมแล้วครับโอ้โห แป๊บเดียว นะครับ ลูกพี่เนี่ย ทำงานเนี่ยเร็วมากนะครับ เช้ามาแป๊บเดียวฟัดไปสองหลุมแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกัน เดินไปดูเดินไปดู หลุมนี้โอ้ สุดยอด ยังไม่เก็บทีนะครับยังไม่รูปเก็บทีนะ โอ้แป๊บเดียวน้ำออกเลยหลุมนี้ก็เสร็จแล้ว โอ้ อันนี้ก็แต่งนะแต่งแต่งแต่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่งโอ้ นี่มันพังแล้วก็แต่งให้หลุมนี้ไม่ค่อยได้ขุดเท่าไหร่นะครับคือลูกใหม่นะครับ สไลด์ไม่เยอะนะครับ หลุมนี้นะครับ แต่ง กลมดิกเหมือนเดิมนะครับ แต่บ่อนั้นกดใหญ่กว่าเดิม เสร็จแล้วพักเที่ยง ไปครับ เดี๋ยวเจอกันอีกช่วงบ่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ มายังครับพี่เดียว โอ้โห ปักถึงไหม โอ้ ว่าอันนี้ไม่ถึงไงต้องขุดนะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับผมตอนเที่ยง